ไม่คุยกัน นะ เออ แล้วใครที่ไปพูดบอกว่า เอ่อไม่ลดตัวลงไปพูด กับสอทอหรอกไม่ลดตัวลงไปพูดกับสอทอหรอกไอ้พวกนี้ก็เอาไปประโคมข่าวกันใหญ่ ว่าช่างใหญ่เป็นใครจะต้องลดตัวนะครับอะไรอย่างนี้แล้วขานี้ก็ไปบอกว่าไม่ใช่เทวดา นะอย่าใช้คำนี้อะไรอย่างนี้อันนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอันนี้เขาพูดเปิดเผยแล้วนะ เอฟ ซี เขาพูดเปิดเผยนะพูดแบบนี้เขาพูดเปิดเผยนะ เออสมัยก่อนนี้เขาอยู่ฝั่งเรา เออแต่ตอนนี้ เขาไม่ได้อยู่ฝั่งเราแล้วมันไม่ได้อยู่มาแต่แรกด้วยแอดบอกได้เลย ไม่ได้อยู่มาแต่แรกๆเลย เออแต่เขาทำดีเพื่ออะไรเพื่อมาหวัง อ่าผลประโยชน์เพื่อมาหายอดวิวแค่นั้นเองหาเงินแค่นั้นเอง แต่เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอก แอดบอกได้เลย เขาประสบความสำเร็จกับไอ้หลอก เอฟ ซี นะหลอกแม่ๆหรือผู้ใหญ่ใจดีเท่านั้นก็เหมือนคนที่เขาโดนจับไปนั่นแหละคล้ายๆกัน ใช่ครับผมคุณอมพรนั่นเลยใช่เลยแอดบอกได้เลยอ่าแม่สุมนนะครับสวัสดีครับผม นะแอดบอกได้เลยนั่นเลย นะสมัยก่อนเนี่ยแอดก็รู้ถามว่ารู้ไหมรู้ยิ่งกว่ารู้เพราะอะไร เอฟ ซี มาคุยให้แอดฟังไง โทรคุยฟังให้ฟังเลย ว่าเขาเป็นคนคือพูดง่ายว่า เขาจะหลอกกันแหละ เขาจะเคลมอ่ะพูดง่ายเขาจะเคลม เอฟ ซี แต่คนนี้เขารู้ทันเขาไม่ไปด้วยเขาไม่ทำด้วยนะครับอืม จินตนารัตน์นะสวัสดีรอบดึกค่ะขอบคุณมากครับผม เขาเขาเลยเขาเลยเอาเรื่องราวทั้งหมดนะที่ติดต่อกันหลังบ้านเอามาคุยให้แอดฟัง แอดถึงรู้แต่แอดก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายและแอดก็มาบอกช่างใหญ่บอกให้ระวังคนนี้ไว้นะระวังคนนี้เอาไว้นะ เพราะว่า อ่านิสัยเขาไม่ได้ดีนะเขาไม่ได้มีความจริงใจให้ มันก็จริงๆตอนนี้เขาก็เปิดเผยแล้วนี่ นะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี นะ ประวัติเขานะหนัก <coughs> นะคดีคดีเขาเยอะ <coughs> ใช่ครับผมนะครับนั่นเลยนะครับ นั่นแหละคดีคดีเขาเยอะตอนนี้ เขาถ้าเขาเป็นคนดีเขาจะมีคดีได้ยังไงถามแค่นี้นะถ้าเป็นคนดีก็อยู่กับฝั่งเราก็ก็ไม่มีปัญหาสิใช่ไหมอยู่ฝั่งเราก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่นี่มันไม่ใช่ไง นั่นแหละ ก็คือก็แฝงตัวเข้ามามาอยู่ฝั่งเราแต่ นิสัยก็อยู่ฝั่งโน้นพูดง่ายๆไอ้พวกนี้ขานรับกันเทนแถวเลย ขานรับกันเป็นแถวนี่ไงอย่างงู้นอย่างนี้นะหาว่าเราได้รู้กันมาตั้งนานแล้ว รู้กันมาตั้งนานแล้วว่าคนนี้คือเป็นใครคนนี้เขาเป็นอะไรยังไงเรารู้มาตั้งนานแต่เราไม่พูดรอให้เขา เพราะว่า อยู่ข้างนอกมันไม่ได้เสียหายกับเราเท่าไหร่ถูกไหมล่ะไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ขานี้ก็ไม่เขาเคยมาถามว่าเคยมาลานองค์ปู่ไหมมา เคยมา เออแต่เขาก็ไม่ได้อยู่นานแล้วเขาผ่านผ่านเฉยๆเนี่ยผ่านผ่านเฉยๆอืม แล้วมันก็จริงอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้คาดหมายเอาไว้นะ ซึ่งเราก็รู้ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเขา อ่าตัวตน เขาเคยทำอะไรให้ช่างใหญ่ไหมไม่มี สังเกตดูนะเขาไม่เคย เขามีแต่พูดเอาเฉยๆนะ อันนี้แอดไม่รู้หรอกว่าแอดไม่รู้หรอกนะว่าอ่าเขาโดนล็อกหรือไม่นะแอดไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่านะเพราะเราไม่รู้เหมือนกับ ปอปาตากลมนะ เออเราไม่รู้แบบนั้นแต่อันเนี้ย ประวัติเนี่ยเรารู้ดีประวัติเขาเรารู้รู้รู้ตอนที่เราอยู่ฝั่งเรานี่ด้วยรู้ตอนนั้นเลย แต่อย่างว่าแหละเขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่รอบนอกเราก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้แล้วก็ก็พูดในเข้าข้างทางฝั่งเราเราก็เฉยๆ อ่ะเขาโจมตีตรงนู้นมั่ง โจมตีจกนามั่งโจมตีอ่า พระมั่งอะไรบ้างนะเขาก็พูดเข้าไป นะ เออเขาก็ว่าของเขาไป นี่แหละนะครับก็ดูเอาแต่ตอนนี้ก็เริ่มออกมาออกลายให้เห็นแล้วนะครับออกลายให้เห็นแล้ว เออออกมาแซะ ช่างใหญ่ซึ่งเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้ว เอฟ ซี เรื่องนี้ที่มีปัญหากับสธ นะ กับกับช่างใหญ่ มันผ่านมานานแล้ว นะแอดก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมช่วงนี้เขาเอาออกมาพูดเพื่ออะไร จริงๆก็ควรจะพูดแต่ตอนนั้นไปเลยสิใช่ไหม เออหรือว่าต้องการไม่มีคนดูพูดแล้วไม่มีคนดูหรือเปล่า เออ สวัสดีหลานย่านะครับ ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งเราก็เราก็ เราก็สแกนไม่ได้ทุกคนหรอกแอดบอกได้เลยเราสแกนไม่ได้ทุกคนหรอกเราไม่สามารถจะรู้อ่าตื้นลึกหนาบางได้แต่แต่คนเนี้ยมี เอฟ ซี มาเล่าให้ฟังนานแล้ว ก็คือ สองปีแล้วมั้งปีสองปีไปแล้วล่ะนานมาแล้วล่ะ เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่า คนเนี้ยเขาติดต่อนะเขาติดต่ออยู่เอาพูดง่ายๆเออติดต่อหมายถึงว่าต้องการจะ ต้องการจะอ่า จะเจอตัวจะอะไรอย่างเงี้ยนะมันลักษณะนั้น เออคือเขาชอบอ่ะ <laughs> เขาชอบเอาง่ายๆเขาชอบ เออเขาต้องการเจอตัวหรือ ไม่มีอ่าไม่มีค่ารถใช่ไหมไม่มี ค่าเครื่องบินใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาพร้อมเปย์นะพร้อมเปย์นะเออตามที่เขาอยากจะได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าไปก็เสร็จอ่ะนะถ้าไปหาก็เสร็จอ่ะถ้าหลงคารมก็เรียบร้อย เออ แต่ส่วนมากก็จะเป็น หลายคนเยอะ ที่โดที่หลงคารมก็เยอะนะเพราะว่าเขาจะพูดดี นะ เขาจะไปเขาจะต้องการใครเขาจะพูดดี เอ่อหลอกนู่นหลอกนี่ให้เชื่อ แล้วเขาก็จะไป แล้วเขาก็จะให้คนนี้หลงคารมเขา เพื่ออะไรอ่ะ ก็เงินทองนั่นแหละ เอฟ ซี มันไม่มีอย่างอื่นหรอก แล้วเขาก็สืบกันมาสืบไปจนอยู่ต่างประเทศนู่นว่าเขาทำอาชีพอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สืบมาหมด ว่าคนเนี้ย เขาไม่ได้ทำอะไร เขาบอกว่าทำกิจการทำบริษัททำกิจการนู่นนี่นั่นไม่มี นะ ไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นแหล่ง นะก็เหมือนอย่างเงี้ย สไตล์ดีคล้ายๆกัน เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ดูเอา นะ แต่ตอนนี้เขาเผยเผยตัวออกมามันชัดเจนแล้วไงเขาเผยตัวออกมามันชัดเจนแล้วไงเออ ขอบคุณมากครับผมนะครับเขาเผยตัวออกมาให้เราเห็นชัดเจนแล้วตอนนี้ <coughs> เราก็เลยมาพูดให้ฟังแต่ตอนนั้นน่ะ เขาก็พูดเข้าข้าง เราอยู่นะพูดด่าคนนู้นด่าคนนี้เหมือนเราอยู่อยู่ข้างเดียวกันนะ เราก็เฉยๆแต่ว่าในใจเนี่ยเรารู้แล้วว่า คุณจะพูดยังไงก็สุดแท้แต่คุณแต่เราก็มาระมัดระวังอยู่นะ เอ่อระมัดระวังอยู่ก็คือเรารู้แล้วเพราะว่าภูมิหลังเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ เขาแฝงมานะครับเขาแฝงมาเราก็รู้เราเข้าใจแล้ว เราก็เลยนิ่ง เออปล่อยให้เขาแสดง แสดงต่อไปเรื่อยๆเออให้เขาตายใจว่าเราอาจจะไม่รู้นู่นนี่นะไม่ใช่เรารู้ แล้วก็บอกกันหลังบ้านกันบอกหลังบ้านเอ้ยระวังนี่นะระวังขันนี้นะระวังระวังระวังนะเออบอกกันแค่นั้นเองหลังบ้าน แต่เราก็ไม่แสดงอะไร เห็นไหม สุดท้ายเขาก็ออกมา ออกมาตำหนิช่างใหญ่ออกมาว่า มัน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 ชัดเจนนะ เออ ใช่ไหม คือเรื่องนี้แอดบอกได้เลยว่าแอดรู้มานานแล้ว แอดบอกได้เลยเพราะว่า อ่า หลังบ้านนะคุยกับ เอฟ ซี อยู่ เอฟ ซี เขาเล่าให้ฟังนะครับว่า ขานี้เขา เขาติดต่ออยู่ว่าไว้ง่ายก็คุยทุกวัน แล้วคุยนี่ต้องเวลาเป๊ะๆด้วยนะ <laughs> เห็นไหม สมมติว่านัดคุยห้าโมงเขาจะต้องห้าโมงต้องโทรมาตลอดห้าโมงโทรห้าโมงโทรเขาจะไม่ไม่เหลื่อมล้ำเวลาก็คือหมายความว่า อ่าเวลาอื่นก็อยู่กับอีกคนนึง เวลาอื่นก็อยู่กับอีกคนอยู่กับคนนู้นคนนี้อะไรกันแล้วว่าไปนะเวลานี้เป็นของคนนี้อ่าเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ก็คิดเอาแหละ เวลาวันเวลานี้อยู่คนนี้ เวลาอื่นก็อยู่กับคนอื่นก็โทรไม่ได้เออจะโทรได้เฉพาะเวลาเวลานี้เท่านั้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็อ้างไปว่าไม่มีเวลาบ้างนะครับนู่นนี่นั่นมันเป็นการกล่าวอ้าง คนเราเนี่ย ถ้ามันมีความจริงใจกันนะโทรได้ทุกเวลา ไม่ไปจำกัด นะ ก็เรื่องไอ้นี่ไงป้าจิ๊บเรื่องที่ช่างใหญ่เขามีประเด็นกับเรื่องสอทอไง นะป้าจิ๊บสอทอมันเรื่องนี้มันนานมาแล้ว แอดบอกในเรื่องมันนานไหมเขาเพิ่งออกมาพูด ซึ่งจริงๆจริงๆมันควรจะพูดแต่ตอนแรกๆนู้นเขาบอกทำไมไม่คุยกันหลังบ้านทำไมต้องคุยกันออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเอ้า YouTube มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด เออทำเราก็บอกว่าทำไมไม่คุยหลังบ้านก็จะไปคุยเพื่อ นะ YouTube เขาก็ทำอย่างนี้ตลอดถามว่าเขาคุยกันหลังบ้านไหมไม่ ขนาดบ้านติดหลังคาชนกันน่ะ จริงๆเปิดหน้าต่างก็คุยกันได้แล้ว ทำไมต้องมาคุยออกสื่อล่ะทำไมไม่คุยกันอย่างนั้นล่ะเออมันก็ต้องถอนย้อนถามไปแบบนั้นบ้างสิ ใช่ไหม เออ ถูกต้องนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มันชัดเจนนะครับ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยชัดเจนแล้วมาตอนนี้เขาก็เลยพูดตำหนิช่างใหญ่ เออสมัยก่อนเขาไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดถึงแต่ เอฟ ซี แอดแอดบอกได้เลย แอดบอกได้เลยว่า คนนี้ อ่าต่อหน้าเนี่ยเขาพูดลุงอย่างงู้นลุงอย่างนี้นะเออเออเขาพูดอย่างนี้ ตอนแรกๆใหม่ๆเขาก็จะพูดว่าเจ้าของที่ เออเจ้าของที่ไปเจ้าของที่มาอ่าตอนนี้ก็เขาพูดถึงลุง แต่ลับหลังเขาพูดอะไรเปล่า นะ เออลับหลังก็จะพูดไอ้พวยเห็นไหมเขาพูดแบบนี้ เอฟ ซี แอดฟังแล้วก็สะอึกไง คุยกับคนอื่นนะคุยกับคนอื่นเออก็จะพูดแบบนี้นั่นก็แสดงว่าคนนี้มันไม่ได้มีความจริงใจ นะ ให้ช่างใหญ่เลย มันไม่มี มันชัดเจนมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนี้ อันนี้มันชัดเจน เขาเขาจะไม่ค่อยได้ไปสุงสิงข้างในหรอกเพราะอะไรหรือเขาจะไม่อะไรเลยเขาก็จะ หาหนทางหาเงินของเขานั่นแหละ เขาจะมีวิธีหาเงินของเขาก็หาเงินจากแม่คนนู้นคนนี้มั่งอะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นคือมิตร มิตรเขาก็จะทำกันอย่างนี้นะเออแล้วมิตรก็จะมีแต่ปัญหานะครับเออมี ดูเอาเองนะ มันชัดเจนไปทุกวันทุกวันนะ เอฟ ซี อืม ชัดเจนไปทุกวัน แอดนั้นรู้มานานแล้วแล้วแอดก็คุยหลังบ้านนะแอดก็คุยกับช่างใหญ่เขาแล้วเรื่องนี้คุยกันน่าจะเป็น ปีปีที่แล้วนู่นน่ะนะนานมาแล้วล่ะ เพราะว่าแอดแอดรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับแอดก็จะถ้ามันมีมีสิ่งไหนที่มันน่ากลัวใช่ไหมแอดก็จะคุยกับหลังบ้านเลยว่า อ่าช่างใหญ่บอกให้ช่างใหญ่เขาระวังเอานะก็คือเราไม่ต้องไปสุงสิงอะไรเขามากแล้วก็ว่าอย่างนี้นะไม่ต้องสุงสิงไม่ต้องอะไร แล้วก็ ให้ระวังคนนี้เอาไว้ นะเห็นไหม สุดท้ายก็เป็นไง ก็เริ่มออกมาตำหนิติติงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เวรกรรมของเขา เพราะว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจให้เรามาแต่สมัยไหนแล้วที่เขาพูดเนี่ยก็แค่แค่หาวิว เออแล้ววิวแต่ก่อนเขาก็ขึ้นเป็นพันนะวิวเขาขึ้นเป็นพันนี่ก็เป็นการหลอก เอฟ ซี ฮะเฉยๆนี่แหละ อืม เออ มันมันมันเป็นลักษณะนั้น เอฟ ซี เพราะเอสก็เห็นเอ้า เออเขาก็ฟาดกันอยู่เรื่องนี้นะครับอืม ก็โดนมันหลอกเหรอ นั่นแหละ เอฟ ซี นะถ้าไปเชื่อหลงคารมคนพวกนี้นะโดนไม่เหลือซากก็โดนแน่ๆ ถ้าถ้าเราไปหลงคารมเชื่อ อ่าในในคำพูดของเขานะก็เสียมีแต่เสียอย่างเสียไม่มีอย่างอื่นเลยมีเสียแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์แอดบอกได้เลยเพราะเพราะว่าเขาโดนกันมาเยอะแล้ว เอาจริงๆ